โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาเทรด Blitz ของ Exnova โดยที่เราดูกราฟไม่เป็นนะ indicator ไม่ได้นะครับ กราฟเส้นอย่างเดียวทำกำไรได้อยู่นะฮะ โดยการใช้ตารางสุ่ม pattern เอฟ เก้า ครับ เป็นมั่ว Pattern นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูครับเป็นยังไงนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะฮะ ง่ายๆเลยครับ อันนี้คือตารางสุ่ม pattern ครับ เป็น Excel ปกติครับ เพื่อนดูนะ ลองดูนะ กด เอฟ เก้า ครับเพื่อนครับ นี่นะฮะ มันจะสุ่มให้เห็นไหมฮะ ตามนี้นะ ง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตารางนี้เอาจากตรงไหนนะครับ จากหน้า Linktree ของผมครับเพื่อนครับ นี่นะฮะ อาจจะอยู่ใน TikTok นะฮะ กดตรงนี้นะเพื่อนนะ กดตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้า Linktree นะครับ แล้วเราก็เลือกมาคำว่านี่นะฮะ คลิกดาวน์โหลดรวบรวมข้อมูล Blitz by Exnova นะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีให้เราโหลดเลยฮะว่าเอออันไหนบ้างนะครับ ผมแนะนำโปรแกรมนี้ครับวันนี้นะครับ เนี่ยใช้โปรแกรมนี้นะครับ เนี่ยฮะใช้ผ่านมือถือได้ด้วยนะ Excel นี้นะครับเนี่ยนะฮะผมก็จะได้โปรแกรมนี้มานะครับ เป็นโปรแกรมสุ่ม pattern นะครับ หน้าที่เราครับแค่กดสุ่มเฉยๆนะฮะ กด เอฟ เก้า ครับเพื่อนครับ นี่นะฮะปึ๊บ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 เห็นไหมได้ละนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ เพื่อนๆอาจจะลองใช้โปรแกรมนี้ลองกดสุ่มดูก่อนก็ได้นะครับกำไรต่อไม้เนี่ยของผมคือ หนึ่งร้อยนะฮะ เราเดิน martingale แปด ไม้นะครับแปดไม้เนี่ยโอกาสชนะ เก้าสิบเก้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะอย่าลองดูนะผมเล่นสัก ห้า win ขำๆได้สัก ห้าร้อย แล้วกันนะฮะอ่ะเริ่มต้นจาก put ก่อนนะครับ put ไม้หนึ่งครับ ลงไปเลยฮะ ไม้หนึ่งนะครับ ลง put นะครับ เป็นไงฮะ เป็นไงฮะอ่าหนึ่ง win แล้วนะครับ ได้กำไรนะอ่ะโอเคนะครับ คราวนี้เราจบ pattern หนึ่งละนะฮะไป pattern สองครับ ลง put เหมือนเดิมนะครับอ่าลง put นะฮะ pattern สองครับ ผมปิดอันนี้ก่อนนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ เป็นไงฮะ ยังไม่ได้นะ อันนี้เสียนะ อันนี้เสียนะครับ อ่าเราก็ไปไม้สองต่อนะครับ ไม้สองคือ put เหมือนกันนะครับ put เนี่ยคราวนี้ผมลงไม้สองเนี่ยเราลงสองหนึ่งเจ็ดนะฮะ อันนี้ตารางการเดินเงินนะ ลง put ไม้สองนะฮะ ลง put ไปครับ ลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ ได้ไหม แม่นะ ดูแล้วยังไม่ได้นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับ ไปไม้สามต่อครับ ลง call นะครับ call ที่สี่สี่หกนะฮะ ลง call ไปนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าเป็นยังไงครับ ยังไม่ได้นะฮะไม้สามนะ เราไปไม้สี่ต่อนะครับ ไม้สี่เราลงที่ put ครับ ไม้สี่นะฮะเก้าหนึ่งห้าครับ ลง put นะฮะ นี่แน่นะฮะอ่ะลองดูฮะ อันนี้ผมกดผิดนะฮะ ไม่เป็นไรครับอ่ากำไรแล้วนะครับเพื่อนนะสอง win ละนะครับอ่ะคราวนี้ไปต่อฮะ ปิดแจ้งเตือนก่อนนะครับ ไปต่อครับ เราลง pattern ที่สามครับ ลง call นะครับ call ที่ไม้หนึ่งใหม่นะครับนะ call นะฮะ รีบกดดีกว่านะฮะ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะฮะ ลองดูครับเป็นยังไงครับ เบาๆ ง่ายๆ หรือเปล่า เรียบร้อยสาม win ละนะครับ ไป win ที่สี่ครับ ลง call อีกนะครับ อ่ารีบหน่อยฮะ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะฮะ อ่า call ไม้สี่ครับไอ้ win ที่สี่ครับ จบไหมจบแล้วนะครับ ไป win สุดท้ายครับ ลง call ไม้ห้าครับนี่นะฮะ win เอ่อ win ที่ห้าครับ ไม้หนึ่งฮะลง call นะครับ อ่าลองดูครับ จบเลยหรือเปล่า จบเลยไหมจบเลยไหมจบเลยไหมเรียบร้อยนะฮะ สังเกตครับว่ากราฟเป็นกราฟเส้น indicator ไม่ใช้นะฮะ ใช้แค่โปรแกรมสุ่มนะฮะ เพื่อนคนไหนสนใจนะฮะ ก็เปิดบัญชีทดลองทดสอบเทรดดูก่อนนะครับ ยังไม่ต้องฝากเงินนะฮะ มันมี demo ให้นะฮะเนี่ยนะฮะหนึ่งหมื่นดอลเอาไว้เราฝึกเทรดนะครับ หวังว่าจะทำกันได้นะ